สวัสดีครับ วันนี้ Carzanova นะครับจะพามาเยี่ยมชมบูธ MG นะฮะในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ มาดูกันว่าบูธนี้เนี่ยฮะจัดรถได้แน่นบูธขนาดนี้เนี่ยมีรถอะไรที่เป็นไฮไลท์เด่นกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เข้ามาในบูธ MG นะฮะสะดุดตากับนี่เลยครับ New MG Extender นะฮะเขาบอกว่าเป็นกระบะไซส์ยักษ์ฮะซึ่งคันนี้เนี่ยได้รับการตกแต่งกันพิเศษนะฮะใส่ชุดกันชน ใส่ไซเรนแล้วก็ด้านหลังนี่นะฮะถือว่าเป็นไฮไลท์เลยของรถคันนี้นะครับ เพราะมีการติดตั้งอุปกรณ์กู้ภัยฉุกเฉินนะฮะเป็นเครื่องดับเพลิง รวมน้ำหนักกว่า แปดร้อย กิโลกรัมเลยนะฮะดูอลังการมากเลยครับ เข้ามาในบูธนี้ต้องเห็นคันนี้คันแรกนะฮะขยับมาทางด้านซ้ายมือนะฮะ MG Extender เช่นเดียวกันฮะแต่คนนี้คันนี้เนี่ยมาในคอนเซปต์ของเออรถแข่งครับ ภายนอกตกแต่งด้วยสติ๊กเกอร์สไตล์รถแข่งและซิ่งเลยนะฮะ ด้านในติดตั้งเบาะ bucket seat แล้วก็พวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะฮะสำหรับ MG Extender นะฮะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะฮะ ระบบเกียร์ก็มีทั้งเกียร์ธรรมดา และก็เกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีดนะฮะ ขับเคลื่อน สอง ล้อ แล้วก็ โฟร์ wheel drive แบบ Part Time นะครับผม ครับและคันต่อมานะครับก็ต้องยกให้กับ MG แซด เอส ครับพระเอกของค่าย MG เขาซึ่งสร้างยอดขายเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ MG แซด เอส นะฮะเปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นที่ หกจุดแปดเก้า แสนบาทนะฮะแล้วก็ในรุ่นท็อปเนี่ยที่มีซันรูฟเนี่ยก็จะอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า แสนบาทนะครับ นอกจากนี้ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ กับ MG แซด เอส นะฮะ ต้องถือว่าเป็นพระเอกของค่าย MG เขาเลยครับ เพราะว่าได้รับความนิยมเหลือเกินนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ครับต่อยอดมาจากตัว MG แซด เอส นะครับ ก็เป็น MG แซด เอส อี วี นะฮะ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกของ MG นะฮะ คันนี้ก็ต้องบอกว่าเปิดราคาที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท น่าสนใจทีเดียวครับ ในเรื่องของสมรรถนะนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังแรงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะ และแรงบิดที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับรถไฟฟ้าจากค่าย MG คันนี้ครับ ถึงคิวน้องเล็กอย่าง mg สาม นะฮะ ซึ่งคันนี้ก็สีสันสดใสแน่นอนครับ ส่วนเรื่องสมรรถนะเนี่ยมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะฮะ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้า และแรงบิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะสำหรับ mg สาม ตัวนี้เนี่ยได้เปลี่ยนระบบส่งกำลังฮะ เป็นอัตโนมัติ สี่ สปีด พร้อม manual mode นะครับ ซึ่งก็บอกว่าให้การขับขี่ที่ smooth มากขึ้นกว่าเดิมมากเลยทีเดียวครับ สำหรับ mg สาม นะครับ เปิดตัวด้วยราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แล้วก็ตัวท็อปสุดอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นสี่พัน บาทครับ มาถึงพี่ใหญ่ของกลุ่ม เอส ยู วี นะครับ mg เอช เอส นะครับ ที่เปิดราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะสำหรับ mg เอช เอส คันนี้นะฮะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบครับเทอร์โบ ที จี ไอ นะฮะที่ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้าที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เครื่องยนต์มีความจุ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซีซีนะฮะสำหรับแรงบิดของ mg เอช เอส คันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบถึง สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะฮะ ไฮไลท์ของ mg เอช เอส คันนี้นะฮะ อยู่ที่ภายในครับ ภายในเขาค่อนข้างที่จะบอกว่าสปอร์ตแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ ปิดท้ายกันที่พี่ใหญ่อย่าง mg วี แปดสิบ นะครับ ซึ่งเปิดราคามาที่ตัวเริ่มต้น เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ แล้วก็ตัวท็อปที่ หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพัน บาทสำหรับ mg วี แปดสิบ คันนี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ หนึ่งร้อย แรงม้าที่ สามพันแปดร้อย รอบ mg วี แปดสิบ เป็นรถ Passenger Car ขนาด สิบเอ็ด ที่นั่งนะฮะ ที่ต้องบอกว่าไซส์นี่ใหญ่มากจริงๆเลยครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของบูธ mg ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ครั้งนี้นะครับ นอกจากยนตกรรมที่นำมาแสดงที่นี่มากมายแล้วยังมีแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ หลากหลายมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือว่าดอกเบี้ยต่ำอ่าผ่อนนานมีหมดครับ ใครที่สนใจรถ mg มาชมได้ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สิบเอ็ด ที่เมืองทองธานีที่นี่เลยครับ